แล้วเวก็อยู่กับเจ้าคันนี้นะคะ Mitsubishi Mirage 1.2 GLX นะคะ คันนี้ได้เป็นหน้าจอ Dynamic Shield ปี 2020 มาพร้อมเลขไมล์เพียง 13,000 เท่านั้น เลขไมล์ถือว่าน้อยมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูoption รอบคันกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวกระจังด้านหน้าจะได้เป็นสีดำตัดกับสีตัวรถแล้วนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ eco car นะคะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอน คันนี้ได้เป็นแม็กใหม่ยางใหม่มาให้แล้วเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่สดๆร้อนๆเลยปี 2024 บอกเลยว่าโครงสร้างเดิมแท้ทุกจุดน็อตไม่ขยับเม็ดอาร์ตอยู่ครบ เราได้ให้ช่างผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบโครงสร้างให้คุณลูกค้ามากกว่า 344 จุดจากบริษัท Good Inspection Thailand อุ่นใจหายห่วงได้เลยค่ะ ภายในคันนี้ก็จะได้เป็นโทนสีดำนะคะ เป็นเบาะผ้าเดิมแท้จากโรงงานเลย หน้าจอแบบทัชสกรีน Dynamic Shield ระบบแอร์ manual ระบบเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ยังจะได้เป็นเบรกมืออยู่ option ภายในจัดเต็มไปเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ option คันนี้ รถปีใหม่ เลขไมล์น้อยเพียงหมื่นนิดๆเท่านั้น ผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 บาทตลอดอายุสัญญา ฟรีดาวน์0%ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำออกง่ายได้ทุกอาชีพ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์ชื่อและเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือสามารถยกหูสายด่วนได้ที่ 092-447-8888 หรือเบอร์โทรเว 091-873-0089 แล้วพบกันที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์นวนคร เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าคาร์รักรถรักคุณค่ะ